คาถาหัวใจพระยามนพระคาถาหัวใจพระยามนบทนี้เป็นพระคาถาชั้นครูของหลวงพ่อกวยชุดินทโรวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทใช้บริกรรมก่อนท่องมนบทอื่นก่อนเสมอจากประสิทธิ์ในมนนั้นให้เข้มขลังชจมังขึ้นแล นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุปฏิปันโนพะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนะมามิอิติสุขโตชุตินทโรนะโมพุทธายะ นาสิวังร Maria, นโรมมามออะอา,นะา,าอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังขังนมามิอิติสุขะโตชุตินทโรนโมพุทธายะนาสิวังโรมมามะอาอุสุปฏิปัโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังขังนามิอิติสุขะโตชุตินทโรนโมพุทธายะ นะสิวังตรมามะอาอุเพทะมะปังชะนาคังสติมะคังพุทธายะพุทธายะอุอาเอิติปิโสพระเขาวานโมพุทธายะเพทะมะปังชะนาคังสติมะคังพุทธายะพุทธายะอุอาเอีติปิโสพระเขาวานโมพุทธายะ เพทะมะปังชะนาคขังสติมะขังพุทธายะพุทธายะอุอาเออิติปิโสภะขวานโมพุทธายะเพทะมะปังชะนาคขังสติมะขังพุทธายะพุทธายะอุอาเออิติปิโสภะขวานโมพุทธายะ เพทมะปังชะนาขังสติมะขังพุทธายะพุทธายะอุอาเออิติปิโสพระเขาวานโมพุทธายะเพทมะปังชะนาขังสติมะขังพุทธายะพุทธายะอุอะเออิติปิโสพระเขาวานโมพุทธายะ เพทมะปังชะนาขังสติมะขังพุทธายะพุทธายะอุอัอเออิติปิโสภะขวานโมพุทธายะเพทมะปังชะนาขังสติมะขังพุทธายะพุทธายะอุอัอเอเอิติปิโสภะขวานโมพุทธายะ เพทะมะปังชะนาขังสติมะขังพุทธายะพุทธายะอุอเอเอิติปิโสภะขวานะโมพุทธายะ